This is our Vegas class?
แล้วก็เลยเวลามาแล้ว
Look at that smile.
Picture Day ไปขึ้นรถค่ะไป อย่าขยำบอกว่าอย่าขยำสวัสดีค่ะไปเร็ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้แม่จ๋าจะทำข้าวมันไก่ให้เด็กๆนะคะ เดี๋ยวรอไก่แป๊บนึง ไก่ ออกมาจากช่องแข็ง
Which guy? Mama, Marie, No, Octopus. No, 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 no.
นู่นอะไรนะสอนหน่อยค่ะ สอนภาษาอังกฤษเลยค่ะ
Meow.
ก็
Taco.
You see me
อ๋อ
เขาว่าเขาเห็น
ไม่เอาไม่ชอบสอง
ไม่ชอบสอนเหรอคะ หั่นเอาจุกออกนะ เดี๋ยวมีล้างสตรอเบอรี่ด้วยอ่ะ หั่นเอาจุกออกค่ะ เขียวเอาออก ได้ปะ
Okay.
นี่แล้วก็หั่นครึ่งค่ะ
Oh. That was big. Now I'll cut here.
เก่งมาก หั่นครึ่ง จะทำน้ำใส่ผลไม้ น้ำเปล่า สวยนะ เก่งมากค่ะ
No.
น้องใส่ไปในแก้วค่ะ
The strawberries?
ใส่หมด
Weren't they supposed to go underwater? Oh, can you make it a bigger cup instead? Or how do we,
นี่อ่ะ ใส่ราสเบอร์รี่ด้วย แล้วก็ใส่อันนี้ ใส่ใบสะระแหน่ มิ้นท์
Wait, this?
ใส่ลงไปเลย
In?
2ใบ
Okay.
2
I want this. That's free.
2ป่ะ
That's free. Now what?
เดี๋ยวเอาน้ำมะนาวค่ะ เดี๋ยวมะนาวใส่แป๊บนึง
Put it in, right?
ใส่หลอดแฟนซีด้วยอ่ะ ใส่หลอด
That's how you made the
แป๊บนึง
fancy.
รอให้มันเย็นแป๊บนึงค่ะ เยี่ยมเลย
Mom, can I eat rice? But and cheese. First soy sauce and then the cheese. That's
อ่ะคนคนคนค่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยค่อยค่อยคน โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เมื่อกี้เป็น แบบแช่แข็งมันก็เลยกระเด็นลงมันมีน้ำใส่ลงไปผัดก่อน ผัดผัดผัด
Yeah.
เอา กินไหมเนี่ย
Yeah.
เฮ้ย ไม่เอา ไม่เอาไม่เอา
I want soy sauce and cheese.
ไม่ได้ค่ะต้องกินเนื้อสัตว์ด้วย กินแต่ข้าวไม่ได้ค่ะ
Mom, I don't want to eat this way, okay?
ก็ไม่ต้องกินพริกไทยค่ะ
What's that?
พริกไทย
Oh, sauce.
พริกไทย
Yeah.
pepper
Pepper. Getting my energy in.
ซีอิ๊วขาว เดี๋ยวก็กะกะเอาแล้วค่ะเดี๋ยวนี้ ตามสูตรเป๊ะๆ เซียนแล้วเดี๋ยวนี้ กะกะเอานะคะ อ่ะหมด คนให้น้ำตาลละลาย ใส่พริกนะคะ10 เม็ด เมื่อก่อนไม่กินพริกเลยเดี๋ยวนี้ขาดไม่ได้เลย ขาดเธอเหมือนขาดใจ <laughs> ต้องรีบไปร้านไทยด่วนไปซื้อพริก บีบมะนาว เสียดายไม่มีพริกแดง นี่น้ำจิ้มข้าวมันไก่ นี่ค่ะทุกคน ก้านผักชี ผักชีซื้อมากินไม่เคยหมดเลยเน่าก่อนก็เลยต้องเอามา ล้างแล้วเดี๋ยวจะเก็บแช่แข็งไว้นะคะ ตอนนั้นเคยทำงานร้านอาหาร พาร์ทไทม์อาหารไทยค่ะ2 วันต่ออาทิตย์นั่งเด็ดใบเนี่ยผักชี เวลาไม่มีลูกค้าคิดถึง เพื่อนค่ะเวลาไปทำร้านก็จะได้เจอเพื่อนแล้วก็ได้พูดภาษาไทยได้กินอาหารไทย หายเหงาได้บ้าง ตอนนี้ไม่ได้ทำแล้วค่ะ อยู่บ้านเลี้ยงลูกค่ะ คิดถึงเพื่อนสาว ไม่ได้เจอกันนานเลยเพราะว่าย้ายออกมาไกล เมื่อก่อนอยู่ใกล้ๆกันนะคะ
I want to play.
Ta-da! Look how perfect.
ไหนไหนให้ดูดิ เอาให้ดูดิใบอะ
Yeah.
ใบผักชีเนี่ยว่าผักชีค่ะ
I want to play with Nolan's checker.
Nolan's doing his homework. พี่ทำการบ้านอยู่ พี่ยังทำงานไม่เสร็จค่ะยังเล่นไม่ได้หรอก
More of this estimate stuff.
ไปกวนเขา ยิ่งช้า
This I could easily multiply without estimating.
เอาก้านหมามีไปใส่นู่นทำไมเล่า เอาบอกให้เอาแต่ใบ ดูก้านเต็มเลยน้อง โอเค อย่าขยำมันเดี๋ยวมันช้ำ พอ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 
Get more fluffier. To get the
หิวยังเราอะ
I want ice cream.
เฮ้ย กินข้าวก่อนที ใบนี้เน่าไม่เอาค่ะ ขี้แกล้งมันเด็กขี้แกล้ง ไปล้างมือค่ะไป ไปค่ะ แม่ไม่ได้เช็คอีเมลนะคะ daddy ก็ไม่ได้เช็คอีเมล น้องสมใจมีถ่ายรูปที่โรงเรียนวันนี้ <laughs> แล้วก็เลยเวลามาแล้ว <laughs> แต่ว่าโชคดีที่เขามีรอบสอง ตอนนี้ก็จะไปเอาบทเรียนของอาทิตย์หน้านะคะ เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าวันไหน แต่วันนี้ไม่ทันแล้วลูก มีถ่ายรูปตอน9โมง ตอนนี้จะ11โมงแล้วค่ะ <laughs> เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้เช็คอีเมล
Because it's Halloween there. Going to my school.
อือฮึรถติดไฟแดงค่ะ เราไปได้ค่ะ ไฟแดงต้องทำไงคะ
Stop! It's beautiful.
มองก่อนค่ะ ท่านผู้ชมเวียนหัวก่อนค่ะ ได้ <laughs> ตกใจดูวิทำอะไรลูกออนค่ะ ไฟเขียวแล้วบอกว่ามี
Beautiful.
อะไร beautiful
Me.
นู่นคือที่เขาถ่ายรูปกันอยู่นะคะ โอเค ไปสิไป เดี๋ยวมีไปถามก่อนว่าเขามีให้ทำรอบสอง ถ่ายรูปรอบสองตอนกี่โมงวันไหนนะคะ Picture Day เมื่อกี้เดินไปถามคุณครูนะคะ คุณครูบอกว่าให้ถ่ายได้เลยค่ะ เดี๋ยวต่อแถว ต่อแถว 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 ต่อแถว
A little, a little. Don't mess up your beautiful hair. Did you choose that dress for picture day?
Yes.
It's super cute.
<laughs>
Good choice.
Thank you.
<laughs> Are you excited?
Okay, where's your mask?
Mess up.
Yeah, so when she gets out, she just has to have a mask.
Okay.
And then she takes it off.
Okay. Do I stay in the car?
You stay in the car?
Okay.
Yeah. Thank you.
Thank you.
<laughs> All right. We'll see you soon.
Ready. <laughs>
Smile, big smile, okay?
Big smile. <laughs> Thank you.
She's so beautiful.
Picture day. ครูกับสตาฟยืนรอต่อแถวกันอยู่นะคะเนี่ย เด็กตื่นเต้น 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 กำลังถ่ายรูปอยู่นะคะ เดี๋ยวเรารอรถคันหน้าไปแล้วแถวอยู่
Am I going to go with that car right there? This is Rodriguez car?
On over.
Okay.
Right there, feet on the top step. Take your mask off and hold it in your lap. There we go. Just straighten your hair down like this on each side. I'm going to put it behind your ears. Go ahead and cover your ears. You can fix it on. There you go. All right. Look at that smile. That was killer. Good job.
Thank you.
Good job. You're all set.
So thank you.
Thank you.
You're welcome. Have a good day.
<laughs> Bye. เสร็จแล้วนะคะ รวดเร็วมากค่ะ อ่ะ ใส่เข็มขัดค่ะ Done.
No. Almost.
ไปค่ะ เสร็จแล้วก็ <laughs> แต่เข้าเรียนแล้วค่ะ เหลืออีกครึ่งชั่วโมงนะคะ น้องสมใจไปหาอะไรกินก่อน แล้วก็เริ่มเรียนตอน 11:45 ค่ะ อ่ะใส่แก๊กแก๊กใส่เข็มขัด เสร็จแล้วบอกมามีด้วย อ้าวดัน อ้าวไป เสร็จแล้วไม่บอกก็เงียบเลย <laughs> กลับบ้านค่ะ กลับบ้านไปกินข้าวมันไก่ค่ะ ค่ะ 15 นาทีเริ่มเรียน ข้าวมันไก่เสร็จแล้วนะคะทุกคน อันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
I was doing the surprise subscribe was just
บ๊ายบายค่ะ
bye bye. Please subscribe the video. ขอบคุณค่ะ。